อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
วิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนชิพ อิปสวิชปะทะเลสเตอร์ซิตี้ ณ สนามพอร์ตแมนโรดเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ราคาเสมอ สภาพล่าสุดของทั้งสองทีม อิปสวิช สภาพทีมวันนี้ อิปสวิชไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไร ตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็น จอร์จเฮิร์ต คอร์เนอร์แชปลิน และเวสลีย์เบิร์น ส่วนเลสเตอร์ก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรเช่นกัน ตัวหลักอย่างอับดุลฟาตาว แพสันดากา และแฮร์รี่วิงยังพร้อมลงสนามช่วยทีม เจ้าถิ่นอิปสวิชฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีก ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง เกมล่าสุดบุกไปแพ้กับลีดยูไนเต็ดมา สี่ประตูต่อศูนย์ ด้านทีมเยือนเลสเตอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดยอดเยี่ยมสุดๆ เก็บชัยชนะรวด โดยเฉพาะนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะรอตเทอร์แฮมมาได้ สามศูนย์ ราคาเปิดออกมาเสมอ เจ้าถิ่นอิปสวิชผลงานดู drop ลงไปพอสมควร สองเกมล่าสุดสะดุดเสมอและแพ้มา ขณะที่ทีมเยือนเลสเตอร์ ผลงานยอดเยี่ยมเก็บชัยชนะมาได้ติดต่อกัน ห้า นัด ดูแล้วความคึกคักและความมั่นใจ ต่างกัน ทัพจิ้งจอกสยามน่าจะได้ใจและน่าจะฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องได้ ผลที่คาด เลสเตอร์จะชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ หรือ สองประตูต่อหนึ่ง